คุณเคยรู้สึกไหมว่า โลกมันมืดมนเหลือเกิน เหมือนแสงสว่างมันหายไปจากชีวิต ความท้อแท้เกาะกินหัวใจจนยากจะลุกขึ้นยืน ผมเคยเป็นนะ เคยรู้สึกแบบนั้นเลย วันที่ทุกอย่างรอบตัวมันดูพังทลาย วันที่ความฝันมันเหมือนจะกลายเป็นแค่ภาพลวงตา วันที่มองไปทางไหนก็เจอแต่ความผิดหวัง ผมจำได้ว่าวันนั้นผมนั่งอยู่คนเดียว มองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนตกหนักมาก เหมือนฟ้ากำลังร้องไห้เป็นเพื่อนผม ตอนนั้นในหัวมันมีแต่คำถามว่า ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในหลุมดำที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่แล้วผมก็นึกถึงใครบางคน นึกถึงคนที่กำลังรอคอยผมอยู่ นึกถึงครอบครัว นึกถึงเพื่อน นึกถึงคนที่ผมรัก และคนที่รักผม นึกถึงคนที่เคยบอกว่า เราเชื่อมั่นในตัวนายนะ คำพูดเหล่านั้นมันเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาในความมืดมิด มันทำให้ผมฉุกคิดได้ว่า ถึงแม้โลกมันจะมืดมน แต่ยังมีคนอีกมากมายที่ยังคงเชื่อมั่นในตัวผม ยังคงรอคอยผมอยู่ ผมรู้เลยว่าผมจะยอมแพ้ไม่ได้ ผมต้องลุกขึ้นสู้เพื่อคนที่รักผมและเพื่อตัวผมเอง ผมเริ่มมองหาทางออก มองหาวิธีแก้ไขปัญหา มองหาโอกาสในวิกฤต และผมก็พบว่าจริงๆ แล้วปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ เพียงแต่เราต้องเปิดใจมองให้กว้างขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่ยอมแพ้ คุณรู้ไหมว่า บางครั้งแค่การที่เรายังอยู่ตรงนี้ ยังคงเข้มแข็ง ยังคงยิ้มได้ มันก็เป็นแรงใจให้ใครหลายคนแล้ว การที่เราไม่ยอมแพ้ มันอาจจะจุดประกายความหวังให้คนที่กำลังท้อแท้ การที่เรายังคงเดินหน้าต่อไป มันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังหมดกำลังใจ การมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความหวัง คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามอบให้แก่ตัวเองและผู้อื่นได้ ดังนั้นไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีคนอีกมากมายที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ และขอให้คุณรู้ว่า คุณมีค่ามาก คุณเป็นคนสำคัญ และคุณเป็นแรงใจให้ใครหลายคนเสมอ ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ และขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของผม แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า